สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Fortuner 2.7V เกียร์ออโต้นะครับ รถปี 2009 รถสีดำสวยๆเลย รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ เกียร์ออโต้ ใส่ชุดแต่งรอบคันนะครับ
พี่จะมาถึงกี่โมงอ่ะ
รถสวยมากนะครับคันนี้สภาพพร้อมใช้งานเลย
อ๋อได้ได้ ร้านเปิดตลอด
รถเดิมทั้งคันนะครับ ไม่เคยชนหนักนะครับไม่เคยชนเลย รถบ้าน 100% นะครับ ไม่ใช่รถประมูลนะ เดี๋ยวพาไปชมภายในนะครับ ภายในสวยๆเลย เบาะปรับสไลด์ไฟฟ้านะครับ ภายในเบาะหนังไม่มีแตกขาดนะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เกียร์ออโต้ เลขไมล์ 250,000 นะครับภายในสวยๆเลย ภายในสวยทุกจุดนะครับ เบาะไม่มีขาดเลย มีแอร์นะครับ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องนะครับ รถสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เครื่องเดินนิ่งเดินเรียบไม่มีสะดุดนะครับ รถเดิมไม่เคยชนเลยนะครับ เลขคานหน้า LR อยู่ครบนะครับ เครื่องแห้งนะครับ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่มีไอนะครับ ไม่มีควันไม่มีน้ำมันเครื่องกระเซ็นขึ้นมานะ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับภาษี68แล้ว